โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Pokemon Steam กันนะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ขอ นะครับ สวัสดีปีใหม่กันล่วงหน้ากันเลยแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ก็จะมาอัปเดตในส่วนของของรางวัลกันที่ทุกคนเราจะได้รับกันตอนช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาก็แจกจริงครับ ของจริงเลยนะครับ ก็อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะ แน่นอนครับ วันนี้เราก็มาเล่น Pokemon Steam กันข้ามปีเลยแล้วกันนะฮะ ก็เล่นกันอย่างยาวนาน โอเคครับ ก็มีแจกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อัปเดตนะครับ ช่วงบ่ายสองนะฮะ ก็แจก ทองชดเชยนะครับ สามสิบ ล้านนะฮะ รับไปเลยนะครับ และนี่เลยครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ก็จากกิจกรรมที่ผมรีวิวไปเมื่อเช้านะฮะ ก็แจกจริงนะครับ แล้วแจกโหดด้วยนะฮะ ก็ฉลองปีใหม่กันแบบจุกๆนะครับ บริหารจัดการเพชรกันดีๆ บริหารจัดการคอยอุปกรณ์ต่างๆกันให้ดีนะครับ อ่าแน่นอนครับ Pokemon ที่ผมพูดไปนะครับ ก็แจกเป็นเดนจูโมคุนะฮะ เป็น S บวกตัวใหม่นะ แต่ว่าผมเดาถูกด้วย ตอนที่ผมดูรูปภาพ คือรูปภาพมันเล็กมากอะ แต่หน้าตามันเหมือนเดนจูโมคุนะฮะ แต่ว่ามันเป็นสีออกม่วงๆ ชมพูชมพูหน่อย มันน่าจะเป็น skin ของมัน ก็ค่าพลังเนี่ย หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป็นสายโจมตีพิเศษ ก็คือโจมตีเวท เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าสกง skill มันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่สองนี่ครับ ตรงตามเงื่อนไขเป๊ะๆนะฮะ ห้าพัน coin นะครับ โคตรโหดนะฮะ ทอง หนึ่งพัน ล้านนะครับ โอ้โห แล้วก็นี่ครับ เพชรแสนหนึ่ง นึกถึงวันที่สมัคร ไอ ดี วันแรกเลยของประมาณนี้เลยนะฮะ เศษแดงอีก ห้าพัน นะครับ ก็เอาไปแลกเป็นโปเกบอลได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ เศษอัพดาว Pokemon ในตำนาน เศษชมพูแหละ ที่เอาไปอัพดาวระดับสูงเนาะ อีก แปดพัน แล้วก็นี่ครับ โอ้โห Master Ball นะฮะ ที่เป็นดิสโต้นะฮะ Megamon สามพัน ลูกนะฮะ โคตรเยอะ เมื่อวันก่อนก็แจกไป ห้าร้อย วันนี้แจก สามพัน นะฮะ แล้วก็เป็นโตอีก ห้าพัน จุกๆนะฮะ รับไปดิครับ รออะไรอ่ะ นี่ครับ เดนจูโมคุ คือมันเป็นเดนจูโมคุ skin ด้วยอ่ะ แม่งโคตรเท่เลย โอ้โห ดูครับ และนี่ของที่เราจะได้รับนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ โหดจัดนะครับ อืม นี่ ห้าพัน coin อ่ะ คราวนี้ครับ ไอเศษ เดี๋ยวขอดู Pokemon หน่อย อ่ะ โปเกเด็กเนี่ยเขาก็ทำการอัปเกรดเรียบร้อยนะครับ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตำแหน่งหลังเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ หลังเจ้าวูลาออสนะฮะ ตรงนี้นะ โอเคไหม เรนจูโมคุนะครับ เป็น skin นะ แล้วก็ดึงนารูโตะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ คำว่าคอลเลกชันก็เก็บไว้ให้ Dragon Ball เหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนของกิจกรรม จำกัดเวลานะครับนี่ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือหลังหนึ่งทุ่มเนี่ยเขาจะทำการเพิ่มในส่วนของระบบแลกเปลี่ยน Master Ball ไว้ให้นะครับ อย่างเราได้เศษแดงมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ผมก็เอาไว้แลกนะครับในส่วนของ Master Ball แหละ จริงๆเราแลกได้เลยนะครับ เพราะว่า ระบบเกมก็ใช้เป็นบอลแลกแล้วเนาะ จัดไปเลยครับ รออะไรล่ะ เท่าไหร่ไม่รู้นะ หกพันแปดร้อย ได้แปดสิบหกลูกใช่ไหม ก็แลกไปนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เศษแดง อ่ะ แลกไปนะครับตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เข้ามาดูอีกนิดนึงนะครับ ก็เริ่มต้นนะฮะ ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอผมรับของแป๊บนึง แจกจริงแจกจังนะครับ อ่ะ โอเค เข้าไป เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ในส่วนของสะสม point นะครับ ก็สะสม point เนี่ยเขาก็ reset มาแหละนะครับ น่าจะวันหนึ่งมั้ยที่ผ่านมานะผมเพิ่งจะเข้ามาเช็ค ก็นี่ครับ เริ่มที่ สองพันแปดร้อย point นะ อย่างผมเนี่ยผมใช้ ห้าพัน point เนี่ยผมจะได้แถวหนึ่งกับแถวสองเลยนะ ก็เริ่มที่ สองพันแปดร้อย point นะครับ ก็จะได้รับทอง หนึ่งร้อย ล้านนะ เพชรหมื่นหนึ่งแล้วก็กล่องอะไรเนี่ย มันเป็นกล่องเปิดอุปกรณ์ อ๋อ ได้ S หนึ่งตัวนะฮะ เราได้ถุงตรงนี้นะครับ เปิดมาเนี่ยได้เศษของ Pokemon S บวกนะครับ แล้วก็ สี่พันหกร้อย point นะครับ ได้เป็นเซราบี S บวกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้มิ้นท์นะครับ เปลี่ยนนิสัยนะฮะ แล้วก็ถุงรางวัลนะครับ Pokemon S นะฮะ หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ เลือกได้ด้วยนะ แล้วก็อุปกรณ์สำรวจสีส้มก็คืออุปกรณ์ไอเทมมาแหละ เลือกเอานะครับ แล้วก็ถุงตัวนี้เหมือนกันนะครับ ยี่สิบ ถุง แล้วก็เบนโตะสองร้อยนะครับ ต่อมานะครับ อ่า หกพันสี่ร้อย point นะฮะ ก็ได้เป็นซารูทนะครับ สี่ดาว แล้วก็ได้ rune นะฮะ ในส่วนของกล่องสีแดงเลยนะครับ ก็เป็น rune ระดับสุดยอด ก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าคุณอยากได้ rune แบบไหนนั่นเองนะฮะ อ่ะ อาจจะได้ยินเสียงจุดพลุกันนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลแล้วด้วย ก็มีจุดพลุจุดพลุกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาบหมาอะไรอะ เป็นเหมือนกรงเล็บเนาะตรงนี้นะ ตรงนี้ ก็ตัวนี้เนี่ย อ่า น่าจะเป็นอาวุธของกาเบียสป่ะ ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นอาวุธของกาเบียสนะฮะ ตรงนี้ก็ได้ไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เบนโตะอีกหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็กล่องค่ามิตรภาพขั้นสูงอีกห้าสิบ แล้วก็ อ่า นมสดมูมูนะฮะ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ขวดละ สามพัน แต้มนะฮะ ต่อมาครับ แปดพันสองร้อย นะครับ ได้เศษแดง ห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็กรอบรูปรัวๆเลย นะครับ ตรงตรงนี้ นี่ก่อนนะ เมื่อกี้ผมลืมเลื่อน โอเค แล้วก็มี Emerald Star Stone กับเบนโตะ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะ ต่อมาครับ หนึ่งหมื่น point นะครับ ได้ โฮโอ S บวกสีดาวเป็นหนึ่งตัว แล้วก็นี่ครับ ได้เศษชมพู หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ อ่า ดิโต้ นะครับ โปเกบอลที่เป็น อ่าตัวที่เอาไว้เปิดเป็นดิสโต้เนาะที่เอาไว้ อีโวแหละง่ายๆเลยหนึ่งร้อยแล้วก็ได้กรอบรูปนะฮะ อ่าแล้วก็นี่เลยอาวุธนะครับดาบอมตะนะฮะโอ้โหอันนี้สำหรับสาย ดี พี เอส นะฮะให้มิวทูใส่ก็ได้นะต่อมาครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับได้เป็นมิวทู S บวกหนึ่งตัว แล้วก็ได้เพชร หกหมื่น นะครับ Emerald Starstone สามร้อย แล้วก็ได้กล่องโวเคเนียนนะครับเปิดมาเป็นอัพโรบอทโวเคเนียนนะครับแล้วก็ซูโดโปเกมอนนะฮะแล้วก็นี่อาวุธสุดยอดของใครวะเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ะมันมันจะมีในเพจนะเดี๋ยวเขาจะทำไว้อยู่นะครับไอสายตรงนี้เป็นอาวุธสุดยอดแล้วกันแล้วก็เนโรโซที่เป็น robot นะฮะ หมื่นสามพันหกร้อย นะครับได้เป็น Legendary นะครับเศษแดง สองพัน กล่องเบนโตะ พันหนึ่ง แล้วก็ได้อุปกรณ์ทั่วๆไปนะครับตรงนี้ส่วน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ครับได้ทองห้าร้อยล้านนะครับเศษแดง หนึ่งพันห้าร้อย เศษชมพู หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็อุปกรณ์ทั่วๆไปนะ ต่อมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ครับได้ทองสามร้อยล้านครับเพชร ห้าหมื่น แล้วก็แพ็ก Pokemon มาสเตอร์ S บวก S นะ S ไม่ใช่บวก S นะครับหนึ่งชิ้น แล้วก็ถุงตัวนี้ห้าสิบนะครับเหมือนถุงข้างบนเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน points นะฮะได้เป็น เซอร์ไน S นะฮะ ถามว่าทำไมต้องมี เซอร์ไน S คือ Pokemon บางตัวเขาต้องการค่าความสัมพันธ์ที่เป็น Pokemon ระดับ S เราก็สามารถที่จะได้จากตรงนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปแลกใน ในกล่องนะครับในเราเอา point ไปแลกก็ได้นะครับแล้วก็ได้มิ้นท์นะได้กล่อง S นะครับสองร้อยกล่องนะครับได้อุปกรณ์ห้าสิบชิ้นเบนโตห้าร้อยนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับได้มิวออริจินหนึ่งตัวโอ้โหแจกนะครับแจกยับแจกกระหน่ำได้รูนแดงนะครับแปดชิ้นอาวุธสุดยอดของมันเองนะเบนโตห้าร้อยนะครับกล่องหัวใจห้าสิบต่อมาครับ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับได้เศษแดงห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ emerald ห้าร้อยแล้วก็กรอบรูปต่างๆนานาเบนโตอีก สองพัน สามหมื่นสามพัน ครับได้กราดอน S บวกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เศษชมพู สองพัน แล้วก็บอลเมตามอนนะครับห้าร้อยนะครับแล้วได้กรอบรูปแล้วก็ได้อาวุธสุดยอดด้วยเป็นโซ่ไฟมังกรนะฮะ สามหมื่นห้าพัน ครับได้เซอร์เนอัส S บวกหนึ่งตัวครับได้เพชร หนึ่งแสน แล้วก็อุปกรณ์ตีบวกนะครับอุปกรณ์ระดับขั้นสูงนะก็แทนอุปกรณ์ขั้นสูงได้สามสิบชิ้นเลยแล้วก็ได้กระชับปองนะครับเอาไว้รี stat นะฮะแล้วก็ได้ชิปสีม่วงเอาไว้อัปเกรดนะครับแล้วก็ตัวนี้เอาไว้อัพอุปกรณ์อีก สองพัน แล้วก็ขนนกตัวนี้เป็นอาวุธของโฮโอนะครับ แล้วก็ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับได้เศษแดง สามพัน อาวุธมิวนะฮะแล้วก็ได้มงกุฎอาวุธสุดยอดนะแล้วก็มีโล่ของซามาซันต้านะครับกรงเล็บเหมือนกันดาบขนนกนะครับโอ้โหได้กี่ชิ้นวะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้โห เบนโตอีก สี่พัน อ่ะคิดดูแล้วกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ สี่หมื่น point นะครับได้เพชร สองแสน เศษแดง ห้าพัน เศษชมพู ห้าพัน emerald สองพัน แล้วก็อุปกรณ์ สุดยอดหมดเลยแล้วก็นี่ครับดาบมิวทูนะครับ อันนี้ดาบนี้โหดมากๆนะครับอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับตรงนี้ อ่ะนี่ครับแพ็กสุดคุ้ม วี ไอ พี นะครับโอ้โหมาแบบสดๆร้อนๆนะฮะแพ็ก ห้าพัน coin กับ สามพัน coin นะครับโอ้โหล่อตาล่อใจเหลือเกินนะครับอุปกรณ์สามตัวนี้ครับ เศษแดงเอาไปแลกเป็นบอลได้นะครับเศษชมพูอัพดาวนะครับบอลอัพดาวครับอัพกันแบบจุกๆนะครับมีอยู่ ห้าพันเก้าสิบหก กดเลยดีไหมโอ้โห คือสี่สิบห้าดาวไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะฮะตรงนี้โอ้โหดูครับ อ่าแล้วก็ Pokemon ตรงนี้นะครับก็ยังอยู่กับเรานะตรงนี้ นะตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับก็น่าจะมีเพิ่มเติมมาแค่หนึ่งอันเนาะ โอ้โห สุดๆนะฮะตรงนี้ ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับโอ้โห ใครที่คิดว่าเกมนี้สนุกก็เล่นกันข้ามปีได้เลยนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่า Pokemon ที่เราได้มาเนี่ยพวกเป็น S บวกอะไรเงี้ยเราก็เอามาย่อยกันได้นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามันย่อยแล้วมันได้อะไรบ้างเนี่ย เกิดใหม่ อย่างเรคอซ่าเนี่ยย่อยก็ได้ของมานะครับอ่ะประมาณนี้ มีอะไรกัน ขอเช็คหน่อยดิ อือหือ โอ้โห ของจริงนะเนี่ย อ่ะก็ลุยกันนะครับก็อัปเดตดันพลังกันต่อนะครับผมตรงนี้ก็สำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟเดิมนะครับก็เล่นกันให้อย่างสนุกสุดมันกันไปเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับปล่อยปล่อยใจกันให้เต็มที่นะครับ อ่ะก็ของที่แจกมาก็บริหารจัดการเอาแล้วกันแต่ที่ผมเล็งไว้เนี่ยนะครับคือผมเล่นมาพลังประมาณนี้แล้วเนี่ยนะครับที่ผมเล็งไว้ก็คือแพ็คนี้แหละ นะครับผมน่าจะกด ห้าพัน coin แหละนะครับเอาเศษชมพูเนี่ยแล้วก็เศษแดงไปแลกเป็นบอลมาอัพอีกทีหนึ่งคิดว่า น่าจะสี่สิบห้าดาว ไม่ยากนะครับสำหรับ มิวทู วาย นะแล้วอีกก็มาวัดกันอีกทีว่ายังไงนะครับผมตรงนี้อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ